กด sub ให้ด้วยนะเข้าใจไหมอ่ะกด sub เยอะๆเลยเข้าใจหรือเปล่าอ่ะ
สวัสดีครับพบกับผมบาร์ดี้เย็นเซมิวสิกอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมมาทำอะไรเอ่ยวันนี้ผมจะพาทุกคน ไปดูอาการแต่ละคนนะครับผมได้ซื้อ มาม่าเผ็ดมานะครับผม ห่อสีดำเมี่ยงเลยครับดูอันนี้นะ ผมจะให้ทุกคนลองชิมดูนะครับว่า จะเผ็ดสักแค่ไหนนะครับเฮ้อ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  ดูซิว่าทุกคนจะมีอาการยังไงครับผมก็ลองจะกินด้วยแหละมันบอกเขาบอกว่ายี่ห้อเนี่ยโคตรเผ็ดมากๆเผ็ดสุดๆเผ็ดชิบหายไวายวอด ก็อยากจะซื้อมากินนะ มีคนลองหลายคนครับแต่ว่าถ่ายได้ไม่กี่คนลักลอบกินครับโอ้โหนิสัยไม่ดีเลย
เย็บเปียบ
เดี๋ยวไปดูกันว่าใครทุกคนที่กินเข้าไปนั้นจะมีปฏิกิริยายังไงบ้างนะครับผมไปดูกันเลย
ร้องยังหมา
ไอ้สัตว์ ไม่ต้องเล่าก็ได้
ลองมาม่าเผ็ดนะ
อย่าพึ่งดิ
เว้ยกูทายแล้ว เอาเลยมาม่าเผ็ด อึบเลยอึบ
จริงอะ
อึบแดกเข้าไปอึบ อึบ
หน้าแดงหมดเลย
เป็นไงเป็นไงบอกดิ ความรู้สึกเป็นไง
ยังไม่
ยัง ใช่ไหมยัง
ยังไม่ออกฤทธิ์ยังไม่ออกฤทธิ์
กลายเป็นไง
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว นะออกสีมึงแดงแล้วนะแดงแล้วนะ
แล้ว
เป็นไง
ซ้ำต้องซ้ำ
เดี๋ยวต้องซ้ำต้องซ้ำ เอาไป เอา ซื้อน้ำเตรียมมาด้วยดูเฮ้ย โอ้ ซ้ำซ้ำ บอกเลยอร่อยครับมึงเช้าแสบดากแน่นอน เป็นไง กินเหมือนกับพริกมันหรืองามันขึ้นจมูกเลยอะเป็นไงเผ็ดไหม เผ็ดไหม เผ็ดมากไหมเผ็ด
ใจจะขาดแล้ว
หลับตาปิ๊บปี <laughs> ออกวีแล้วมึง
ทนไฟได้
ทนไฟได้เลย ตายอยากลองให้เขาลองหน่อย
เอาไปเลย
<laughs> ผมว่าเยอะ
พอไอ้เหี้ย
ให้เยอะเลยอะ หยิบมาไม่ได้ดูเลยกูมาอะไร
ใครจะแดกก็แดกแต่กูไม่แดกคนหนึ่งแหละ หายสับเป็นลาบหมูเลย
เป็นไงเป็นไงบอกอาการดิ ลองดิลองดิลอง <laughs> กลิ่นมันฉุนเลยนะ ลองเลย กินเตะจมูกอะ
มันไม่คือเลยเผ็ดแล้ว
ยังไม่ได้ลองเลยเนี่ย ซื้อมาทำคอนเทนต์ยังไม่ได้ลองเลย
ยังไม่ได้
<laughs>
ยังไม่ได้กลืนเลย
นะ
เผ็ดแล้ว
เฮ้ย
แค่เคี้ยวก็เผ็ดแล้ว
แค่เคี้ยวเผ็ดแล้ว
เออ
โอ้โหสุดยอดมากเลย
ได้อยู่พอได้เผ็ด
<laughs> ดูร้องไห้ไปแล้วอะร้องไห้ทำไม ร้องไห้ทำไม
แค่เคี้ยวก็เผ็ดแล้ว
ร้องไห้ไม่ต้องร้อง
นี่ยังไม่ได้กลืนนะ
ยังไม่กลืน
อีกทิ้งไว้ชั่วโมงนึง
โอ้
มีเข้าห้องน้ำแน่
ที่แสบดากแน่นอน
แสบแน่
บอกความรู้สึกนี้เป็นไงบ้าง
ไม่ไหว
ไม่ไหวแล้ว งานเป็นไงบอกดิ คิดถึงแม่ ร้องไห้ร้องไห้หาแม่ เดี๋ยวก็ทิ้ง ตาย
ตอนนี้เราก็มาลองมาม่าเผ็ด อันใหม่นะครับสูตรใหม่เส้นนี้ดำเมี่ยงเลย มันจะเผ็ดสักแค่ไหนวะอยากรู้เหมือนกันใช่ไหม
กูอยากรู้ต้อง
ดูเส้นดูสีเส้น
ดำมืดเลยครับผม
ดำที่ไหนอะ
ดำมืดเลย
โธ่มึงจะไปกลัวมึงจะไปกลัว
กลัวอะไรกูต้องท่องมนต์แล้วเนี่ย
โธ่ มึงจะไปกลัว
กูต้องลุ้นแล้วว่ากูจะตายไหมหลังจากกิน
ยังไม่เห็นเลยไหนไหนดูของมึงดิ โอ้ไหนสีโอ้
กูต้องลุ้นแล้วเนี่ยว่าหลังจากกินแล้วกูจะตายไหม
ไม่ตาย
ต้องจองเมนไหนไว้อะ
เดี๋ยวกูจะเอาให้แฮะ
ต้องท่องเป่าคาถาก่อน
มีคาถาแล้วเหรอ
มี
คาถาอะไรคาถาอะไรบอกดิ
ปฏิโทปฏิเตปฏิเตเทนาปัจจยาตปฏิเทเทตุปฏิโทตปฏิโทเทเท
ปฏิเทปฏิเท กึดกึดกึดเอาไปกึดกึดเหรอ
โอเคจบ
อะไรวะ มา
ครับ มาลุ้นรสชาติกันว่า
ครับผม
จะตายไหม
ถือว่าเป็น ฉากเสียงตายได้ไหม
จากคลิปที่แล้วที่ว่าเรียกว่า
ฮะ
เผ็ดแล้ว
เสร็จแล้ว
อันนี้ยิ่งกว่านะครับ
เสร็จแล้ว เออ โอเคเดี๋ยวเราลองดูก็ยังไม่ถูกแล้ว mark เนี่ย
เฮ้ย
mark จุดตรงนี้ mark จุดไว้
มึงกินก่อนดิ
ให้มันอยู่ในกรอบ
มึงกินก่อนเลยเปิดกูยังไม่กล้า
นะ ได้
ไอ้สอง ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
เดี๋ยวมันต้องคนให้เข้าที่ก่อน
คนไทยหรือพม่าวะ
เอาแล้วนะ หนึ่ง อืม อืม
ต้องแต่คำแรก
ว่าน้ำยังไม่ทันสุกเลย มันขึ้นยืดอ่ะ
โอ้โห ตั้งแต่คำแรกเลยครับผมเผ็ดมาก แล้วล่ะต้องซื้อให้หมากิน
อย่าทิ้งเลยเหรอ
โอ้โห โอ้พอเหอะ
โอ้ยมึงยังไม่หมดเลย เผ็ดมาก
โอ้เผ็ดมาก น้ำมึงไม่ต้องกินแล้วโยนทิ้งไปเลย
เดี๋ยวที่ทำไมเอากูบ้าง โหด
พวกพี่โอเคเปล่าจะให้เรียกตำรวจไหม
โหดร้าย
โอ้เผ็ด
ผมใจสู้ครับ
อ๋อ
ผมจะคำที่สองให้ได้
จะบ้าหรือไง
โอ้ย น้ำตาไหล
นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วแล้วตอนนี้
โอ้ย คำที่สองครับ ตอนแรกยังไม่ทันกินหรอก แล้วกลิ่นพริกมัน กลิ่นพริกมันแรงอ่ะ
โอ้โห
ขึ้นจมูก
พอได้ไหม
โอเค
พอได้ไหมกูกินไม่หมด
เฮ้ยมึงจะเหลือทิ้งได้ยังไง
พอ ไม่เอาพอแล้ว ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหว
พอสองคำ
โอ้ย อ่อน มึงอ่อนเลย
โอ้กูพอเหอะ โอ้ไม่ไหวจริงๆ
โอเคครับ
เผ็ดมาก
ผมก็ไม่ไหวผมขนลุกไปเลย
โอ้
โอเคครับ
ครับจบแค่คลิปแค่นี้ครับผม โอ้เผ็ด
ยกเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ติดตามผมนะครั้งหน้าผมจะทำอะไรให้ดูอีก วันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กด sub ให้ด้วยนะเข้าใจไหมอ่ะกด sub เยอะๆเลยเข้าใจหรือเปล่าอ่ะ